สิบ พระเหรียญเกจิดัง จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเปี้ยนชินปุตโต วัดโพธาราม ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทองจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สอง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสอนสุวรรณสุข วัดป่าเลไล ตำบลรุใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรีจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด สาม เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อมุ้ยพุทธรักขิโตวัดดอนไร่ตำบลหนองสะดาวอำเภอสามชุกจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง สี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสมบุญเขมาภารโตวัดยางยี่แส ตำบลกระจันอำเภออู่ทองจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ห้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพริ้งวชิรสุวรรณโนวัดวรจันทร์ตำบลโพรยาอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หก เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออิ่มสิริปุญโญวัดหัวเขาตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวชจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เจ็ด เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ไข่ธรรมรังสีวัดบางเลนตำบลกฤษณาอำเภอบางปลาม้าจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง แปด เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสมคังคสุวรรณโนวัดดอนบุพารามตำบลบ้านกลางอำเภอศรีประจันจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เก้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงสังฆราคิโตวัดทุ่งคอกตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สิบ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อครื้นอมโรวัดสังโฆสตารามตำบลวัดดาวอำเภอบางปลาม้าจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ